เป็นได้ครับ
ครับผม โอ้เดี๋ยวนี้ก็ กำลังทำความสะอาดครับ ก็พากันมาเฮ็ดนี่ล่ะ
อืม
ติดหน้าต่างเอ่อติดหน้าต่างเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ครับเป็นหลายอย่าง
ครับผม
ซึ่งซึ่งก็ ติด กัน อ่าที่มองการความเปื้อนนะครับ ซึ่งซึ่งนะครับ
อยู่ไสครับผมเนี่ย
อยู่ที่ศาลาเมมครับ
เหรอศาลาเมม
ศา ศาลาเมมครับ
วัดป่าดานวิเวก
แมนครับแมน
ตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัย
แมนครับ
จังหวัดใดครับเนาะเนี่ย
จังหวัดบึงกาฬครับ
ถูกต้องครับแปลว่าความจำดี
ดีครับบ่ได้เลยเรียนครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอดครับผม
ครับครับผมครับผม
เอ่อตอนนี้สร้างมันกำลังติดประตูอยู่ นะครับติดประตู แต่ว่าอ่าเฮ็ดเป็นห้อง สำหรับอ่า ครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นจะได้มาพัก นะครับที่ อ่าศาลา อ่าไปสู่สวรรค์นะครับศาลาไปสู่สวรรค์เนาะ ศาลาไปสู่สวรรค์ หรือว่าง่ายๆโลดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่นี่ละนะครับ ทำงานช่วยกัน นะครับนี่ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าดานวิเวก นะครับ เวลาก็ใกล้สิค่ำแล้วครับผม งานก็แล้วพอดีนะครับ แล้วพอดี ท้องฟ้าก็มืดนะครับ ฝนก็จะตก นะครับ มาเอารถบ่ครับรถไปบ่ เออเอาเอา รถรุ่นนี้บ่เป็นธรรมดาครับ เหล็กทั้งนั้นครับพี่น้องครับ เหล็กตอนนี้ก็โซเฟอร์ เออ ว่าเพิ่นสิไปแบบใดเพิ่นสิยกล้อบ่คือจังใดเนี่ย ระบบเชื่องไม่ธรรมดาติดไม่ติด ไม่ติด เออได้รถที่เข้าร้อยปีแล้วครับผมแต่สงครามโลกครั้งที่สอง อืม ต้องเผาหัวรุ่นนี้ อ้าวติดแล้วครับพี่น้องติดแล้วไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว อ่า เด็กน้อยอยู่ วัดนี่ต้องขับรถเป็นเมื่อทุกคนนะครับ ขับรถเป็นทุกคน นะครับนี่คือ ลูกศิษย์หลวงปู่ นะครับ ขับรถเป็นตั้งแต่ปสามปสี่ขับรถเป็นเมื่อ นะครับเพิ่นสิฝึกให้เด็กน้อย เพราะว่ารถนี่คือ เป็นรถที่มีแตะเหล็กนะครับแม่นที่ไปเสี่ยวไปส้นยังบ่มีปัญหานะครับกับกกไม้กกหยังนี่นะครับ เออไม่ธรรมดา รุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้ไม่ธรรมดา อ่า โฟร์วีลขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่นพอเพิ่นมาดัดแปลงนะครับมีสลิงดึง รถดึงหยังพร้อมดึงลากหัวลากพร้อม นะครับพูนขั้นหนึ่ง กำลังมานะครับผมกำลังเอามาเก็บ เด็กวัดเนี่ย นะครับ อยู่วัดป่าดานวิเวกของเฮา ครับตำบลสีชมพูอำเภอโซ่วิสัยจังหวัดบึงกาฬ ท้องฟ้าก็มืด <laughs> พ่อก็เดียวเบิ่งอ่าบ่เป็นหยังกะสาธุสาธุคือเก่าครับผม ตอนนี้สร้างก็สิแล้วแล้ว นะครับ ติดหน้าต่าง สิแล้ว ลงตัวพอดีเต้ สร้างแล้วพอดีนะครับ อ่า พอดีตะเว้นก็รับขอบฟ้า โอ้ท่าเก่าคิววิ่นเลย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้สู้สาธุสาธุครับผม ทำความสะอาด ซอยทำพี่น้องมาได้เบิ่ง ทำบุญนะครับเด้อนี่ ทำบุญนะครับ ไม่มีค่าแรง บ่มีค่าแรง นะคือคือมาทำบุญ นะครับมาทำบุญน้ำกันนะครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็ กุฏิที่เพิ่นเอามาบริจาคนะครับสองหลัง นะครับสองหลัง แต่ว่ายังบ่ทันมีครูบาอาจารย์มาอยู่เพิ่งเอามาลงครับ บ่รู้ว่าจะเอาไปลงไว้จุดใดใน อ่าที่วัดป่าด่านวิเวกนะครับ เอ่อเนี่ยที่ก็ สามพันเก้าร้อย กว่าไร่นะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาไปจุดใดนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ